สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแม่แหม่มจะมาเก็บพริกค่ะ เห็นไหม พริกเริ่มแดงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไว้นะคะ อันนี้ปีนี้จะเก็บไว้ทำพริกแห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บพริกกัน โอ้ เม็ดใหญ่ๆเลย ตอนนี้แม่แหม่มอยู่ใต้ต้นพริกนะคะ <laughs> บางอันมันก็เริ่มแบบว่าเริ่มแห้งคาต้นแล้วนะเนี่ย พริกนะคะที่ญี่ปุ่นเนี่ยขายกันค่อนข้างจะราคาแพงนะคะ ยิ่งเป็นพริกขี้หนูเนี่ยยิ่งแพงเลยค่ะ เพราะว่ามันเก็บยาก ใช้เวลานะคะ แล้วก็ร้อนด้วยเนี่ย เรามาต้องมาเก็บแบบทีละเม็ดทีละเม็ด แบบนี้ค่ะ ว้ายตกเลย พริกขี้หนูของแม่แหม่มก็แดงแล้วนะ แต่แม่แหม่มอยากได้พริกขี้หนูเขียว เดี๋ยวก็ต้องรีบเก็บ นี่ดูค่ะแป๊บเดียว อู้ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่แหม่มเก็บพริก ตรงนี้อีกเนี่ย เป็นพริกขี้หนูค่ะ พริกขี้หนู เอาไปทำพริกแห้งโอ้โหแบบนี้เผ็ดมากเลย นี่ค่ะเก็บแป๊บเดียวล้นตะกร้าแล้วนั้นวันนี้แม่แหม่มเดี๋ยวเก็บแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแยกชนิดค่ะแล้วก็เดี๋ยวทำการเก็บให้เรียบร้อย นี่ค่ะล้นตะกร้าเลย เดี๋ยวแม่แหม่มจะ เอามาเทค่ะ โอ้ โอ้ย เยอะมากเลย เดี๋ยวจะแยกประเภทค่ะแยกประเภทแล้วก็เอาใบออก นี่ค่ะแม่แหม่มเอามาแยกชนิดแล้วนะคะทั้งหมดโอ้โหสี่ชนิดเลยค่ะอันนี้ super hot เนาะ นี่ค่ะ super hot อันนี้พริกขี้หนู พริกขี้หนูก็มีหลายสายพันธุ์นะคะสายพันธุ์นี้จะยาวหน่อยแล้วก็พริกชิชิโตแล้วก็นี่พริกแดงค่ะ ส่วนใบพริกนะคะใบพริกที่เหลือแล้วเศษอาหารต่างๆก็จะเอาไปใส่ในถังนะคะถังปุ๋ยหมักของเราก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะพริกที่จะทำพริกแห้งนะคะก็ไปเด็ดมาจ้ะพริกที่เราไปเด็ดกันมาใช่ไหมก็เอามาเด็ดคั่วค่ะอันนี้ตั้งน้ำร้อนนะคะตั้งน้ำร้อนเนี่ยแม่แหม่มก็จะใส่ไปสักประมาณสามสิบ สามสิบวิ นะคะเราทำอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปตากแดดนะคะสีสีจะสวยค่ะสีจะสวยแล้วก็ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นเชื้อรานะคะนี่ก็ทำแบบนี้ก่อน สีจะสวย นี่ค่ะแล้วก็เอาไปใส่เน็ตแบบนี้นะคะตากแดดเนาะถ้าเป็นเม็ดใหญ่ก็ลวกนานนิดนึงนะคะนานกว่าเม็ดเล็กนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือพริกแช่แข็งนะคะ แม่แหม่มก็จะแยกประเภทไว้นี่นะคะ เด็ดขั้วให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นพริกแดง super hot อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พริกเขียว ก็จะแยกไว้แยกชนิด อันนี้คือพริกรวมเป็นพริกขี้หนูรวมใช่ไหม อันนี้เพิ่งแช่ค่ะ อันนี้ไว้สำหรับทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสีสันของเขาจะสีเหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยน แดงก็แดงเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เผ็ดเหมือนเดิมด้วยค่ะ นี่ค่ะพริกแห้งของเราที่เราทำกันไว้เนาะ นี่ค่ะโว้สีสวยจังเลย อื้อหือ นี่ค่ะ เห็นสีไหมพริกแห้ง โอ้สีสวยจังเลย คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ขวดโหลไว้ เราก็จะมีพริกแห้งนะคะ ไว้กินนานๆ นี่พริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ เป็นไงสวยไหม แม่แหม่มก็จะทยอยนะคะ ทยอยทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าพริกเนี่ยมันก็แดงไม่พร้อมกันเนาะ ก็จะเก็บแล้วก็ นี่ค่ะ ก็ค่อยๆเก็บไป ก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็เอาชุดใหม่มาตากต่อ โอ้ นี่ได้แล้วค่ะพริกแห้งสีสวยๆเลย นี่ค่ะพริกแห้งชุดต่อไปนี่ มาอีกแล้ว เวลาตากพริกแห้งแม่แหม่มจะเอาเม็ดเม็ดเล็กไว้ข้างบน โอ้ ต่อไป โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะพริกแห้งที่เก็บมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บมาใส่ขวดโหลแบบนี้นะคะจริงถ้าเรามีที่ดูดกันชื้นนะคะ เป็นซองใส่ไปข้างล่างก่อน นะคะ มันก็จะช่วยเก็บความชื้นค่ะ นี่ใส่ไป สวยๆ เนี่ยค่ะ ไว้เวลาทำขนมจีนเนาะ เนี่ยค่ะ เอาพริกไปปั่น ทำเครื่องแกง แล้วโหลนี้จะเก็บพริกใหญ่ ก็ทยอยทำเรื่อยๆนะคะ ทำเรื่อยๆ แล้วก็เอามาเก็บ ถ้าใช้พริกแห้งเม็ดเล็กอย่างเดียวมันก็จะเผ็ด ก็เวลาทำอาหารก็จะใช้แบบผสมกันค่ะ แต่เวลาเก็บก็จะแยกเก็บ อันนี้คือไม่เผ็ดเลยนะคะ แดงอย่างเดียว เพราะว่าเป็นพริกญี่ปุ่น ใช้พริกชิชิโตทำนะคะ โอ้ พอดีเลยค่ะ สองกระปุก แม่แหม่มเนี่ยไม่ได้ซื้อพริกกินมาเป็นกี่ปี เป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ ปลูกพริกกินเองเป็นสิบสิบปีแล้ว สบายเลย ไม่ต้องซื้อพริก นี่ค่ะ ใส่ป้ายเก็บให้เรียบร้อยสวยงาม ตัวมอดตัวอะไรก็ไม่ ไม่เข้า ไม่เข้าไปกิน โอ้ เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วค่ะ พริกแห้งของเรา นี่ทำเอง นี่ค่ะ อวดสักหน่อย ได้ละ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเพิ่มอีกก็มีอีกเรื่อยๆค่ะนะ คลิปนี้แม่แหม่มไปแล้วนะคะ ไปก่อนนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ